อ่าไปเลยค่ะไปเลยนะคะวันนี้ไปกับคุณแม่ปุ๊จ้านะคะ จ้า วันนี้เที่ยวตลาดนัด โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์
โนดินแดงโนดินแดง
<laughs> วันนี้
ปล่อยตลาดนะคะ
รายเงินมาสองพันหานะคะจะมาเหมาเสื้อผ้าตลาดจ้าเที่ยวตลาดนัดนะคะอันนี้คือกาดเมืองไทยค่ะนอกกาดเมืองไทยค่ะ
หัวนี่พ่อบอกพ่อพ่อได้
ดูดิมีแก้วเลยมีอะไรด้วย อันดับแรกนายแอนหิวน้ำจัง
จะหกสิบบาท
นะคะมีต้นไม้ค่ะมีเสื้อผ้ากางเกงนะคะ จ้า เหมือนเสื้อตอกเลย โอ้ยมีแล้วไม่เอาไม่สวยเตย
อันนี้ได้ตังค์มาเท่าไหร่ได้คนละครึ่งได้
ทั้งหมดสองพันห้าว่าแมนเด
นี่คนเนี้ย
ต้นอะไรมารวมกันแหละ ตั้งอยู่กับใครคะ เดี๋ยวพี่เตยละคะพี่เตยติดนี้นะแอนอยู่สองร้อยนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน สั่งลาซาลาให้ไงแล้วของมาไม่ยอมจ่ายเงินกันสู
เงี้ยว
เสื้อใน วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะฝนไม่ตกนะคะเออตรงนี้แหละ
นี่ไง
น้อย
อ่า นี่ไง นี่ไงโอ้ยมีแต่เสื้อผ้าที่มีแล้ว
มีแล้วไม่ใช่เหรอ
มีแล้วเอาอันที่ไม่มีนะอันที่มีแล้วไม่เอานะคะเอาไปเลือกเลยค่ะ อยากได้ตัวไหนเลือกเลยนะคะ สวยมากอ่ะ
เออบทตันมีแล้วไม่ใช่เหรอ
เลยเลือกเลย แถวนี้รู้สึกมันมีกันครบเลย ชุดเจ้าหญิงก็มี มีแล้วเด้อล่ะที่นายแอนซื้อให้ เห็นไหมแม่บอกแล้วว่ามันมีแต่อันเดิมๆมันยังไม่มาใหม่
นี่สีชมพูเข้มนี่
เออไปเลือกดูแถวนู่นไป
อืมนั่นแหละ ใช่
นี่ไงตันตันใส่แบบนี้ก็สวย
ฟ้าก็ได้เนี่ยสีฟ้าเป็นแขนคู่นะสวย
ใส่ไม่ได้ตัวเล็ก
น่ารัก
ไม่เล็ก
อันนู้นเรื่องเด้อ
อืมก็แม่บอกแล้วเอามาทางนี้ นี่ไงอันนี้คือชุดใหม่ตัน แบบนี้เรามีแล้วนี่หว่า
มีชุดไหนอะ
เนี่ยอย่างนี้ก็สวยนะ
ซื้อไปแล้วเด้อล่ะชุดนี้ซื้อไปแล้ว
แต่ว่ามันจะมาอีกมาใหม่นะวันนี้แต่ว่ามันจะคล้ายๆกัน
อ๋อ
นะปูเลือกให้หนู
เดี๋ยวมัน อ่าอ่า คนเยอะมากค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คนเยอะมากค่ะอันนี้ขายไก่นะคะขายไก่ค่ะ เอามา มามาซื้อเสากล้วยก่อน ตรงไหน เอาผ้าไปหวะ ไปซื้อเสากล้วยค่ะทุกคนนะคะ ซื้อเสากล้วยจ้าไหน สวัสดีค่ะวันนี้กินบักขามป้อมนะคะ
ไม่ต้องถ่ายหนูลงนะลบออกก่อน ไม่รับสภาพเองไม่ได้
ไม่มีใครเขารู้หรอกเนาะ
ใช่ไหม ตัวจริงยังไงตัวนั้นก็เป็นอย่างนั้นอย่าตอแหล
เดี๋ยวสตอ
เอออย่าสตอ
ไม่เอาลงนะขอร้อง
แต่ตอนนี้เรากินมะยมกินมะขาม
อืมแล้วกินมะย่อมนะคะมะย่อมมะย่อมคอมเมนต์ค่ะ
คือมะขาม มะขาม
อืม
มะขามมือ
เอาใหม่ถ่ายใหม่เลย
อุ้ยกล้องก็สวย
ถ่ายใหม่เลยเอาใหม่หนูจะถ่ายด้วย
อืม
เอาใหม่
เหรอ อุ้ยสวยแทน อย่าเอาเอาแต่หน้า
นี่ใส่เสื้อลายนี้ด้วยโอ้โหอ้วน
อย่าถ่ายนะแต่ตานะมองกล้อง
อืม ลูกใหญ่มาก
กินแบบลูกของ
กินกับเกลือมันเป็นตาแสบแบบยายเมื่อกินแบบไม่มีพริกพริก